เพิ่งเห็นเด้อครับบัดนี้ โอ้
ได้คู่ตัวนี้
แค่คู่ นี่ครับผม
ลิปสติกสองหลอด ได้หรอบ่
จ้า
อู้ดอกนี้ก็งาม ตัวนี้คือคู่สวยแต่
<laughs> เมื่อวานบริกินหอดเมื่อวานนี่คือสิเป็นแดงๆอยู่เนาะจูมเพิ่นเนาะ
เป็นดอกใหม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบเนาะค่ะสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
พี่กับวันนี้เฮาพามาปีนภูปีนเขาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง กลับไปตามรุ่นตามช่วงกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าขึ้นภูขึ้นเขาวันนี้เฮาสิได้สิมานบ่เนาะจ้า เห็ดปวกกับบ่มาน้ำเขาเนาะหมู่บ้านเนาะ
แม่นครับหาจนขาลอยครับเมื่อวาน
จ้ามื้อนี้ขึ้นภูกะจักสิมีเฮ็ดหยังกะไปลุ้นไปชมนำกันจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมวันนี้ก็มาผู้จองครับผมตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมไปครับผม ขึ้นมาหอด
ดอกกระตาใส่เลย
หลังเขาคอกระตาที่เรียกบ่ ประเดิมดอกแรกแหกหมัน ตะไคร่ครับผม
ตะไคร้ด้วยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับโอ้
นี่
โอ้ดอกงามอยู่ครับกำลังเริ่มครับผมฝนกำลังหยุด
จ้ะ ไป พี่น้อง
บริมามือหนึ่ง
เฮ็ดไข่แล้วก็เฮ็ดละโงกมาบัดนี้เนาะ
บริมามือหนึ่งเพื่อกระบานครับผม
เอาเลยได้นี่
บานไม่ไหมอะไรพี่
พอได้ปน
ไปปนเฮ็ดช่วงนี้ เป็นเฮ็ดที่หายากครับผม
หาหยาก หาหยากแกงเสบ
<laughs>
แม่งกินเลย คักขนาด อ๋อจุ่มเพิ่นนี่เลยจ้า เพื่อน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  เฮ็ดปวกบ้านเฮาออกบ่ทันหลายเนาะ
นี่
หรือมื้อนี้บ่จักเขาสิหาบกัน <laughs> อันนี้ไข่
จังได๋
มีไข่หน่อยเนาะ
นี่ครับผม
อ้าวจิ้มบ่ถึก
ขาหักไหมบ่แม่นของแท้บ่แกะบ่
ข้าหางใหม่ เนี่ยตัด ตัดก่อน น่าจะของเทนะนะ
อืมไข่ขาวครับผม
ไข่ลูกขาวเห็นไข่ไหม
อืมบาน พี่น้องผมมือในเพิ่นโผล่กันมาใหม่
มีไข่
มีไข่เนาะ
มีอนาคต <laughs> ถ้ามีหลาย
แม่น ฝนเขาจะอยู่ตกนี่แหละครับผม เมื่อคืนก็บ่ตกเลยเนาะ
บ่ตกจ้ะนี่ ของแท้อยู่จ้ะ อืมไข่ขาวแล้วก็มาเอาสีเหลืองจ้ะ
เอาเก็บสะสมไปครับมัน
จ้ะ
แต่เป็นกำลังขึ้นพี่น้องบัดนี้ มันนี้ออกบานแต่เสาเนี่ยครับผม
ตกบ้านหรอบ่
มามา <laughs> ดอกบานครับ เกือบจูมโอ้จูมหนึ่ง
อืม ถ้าเมื่อวานอยู่ตรงนี้เนาะ
นี่ เมื่อวานบริคิดหอดเขา
ก็จุ่มกัน เป็นอย่างเมื่อวานคือบ่คืนหอดเขา
เมื่อวานในเมื่อยหลายบ่คืนหอดเขา
เมื่อวานทำเป็นหักเดียวบ่บ่คิดหอดเขาเลย นี่ เป็นหอดเขาหมดนี่สิท่านร้ายไปได้บ่เนี่ย เอาออกซะเนาะนั่นน่ะ
ปอกเลยปอกเพิ่น บ่งาม
แม่งกินขา ขาลายเลือดจ้ะ อีกจ้ะ
มาเอานางเอกของเฮาบัดนี้ <laughs> ดอกแรกของมื้อนี้นางเอก
เห็นอยู่ดอกนึงค่ะ
บ่เห็นอยู่บ่
นี่อีกดอกหนึ่งอ่ะ
เอ้าเห็นดอกเดียวดิ ปัดข้าวอย่างนี้กิ๊ก เออ
ดอกนี้บ่งามแต่ของแม่จีเห็น
เห็นบ่
นี่ดอก ดอกนี้งามกว่า
อืม
อ๋อ
ก็คือคนเห็นกับคนบ่เห็น
<laughs> พอถือแท้ เป็นจังได งามบ่
เห็นว่า บานสวย
สวย แม่นจ้ะ ถึงดอกไงถึงดอกสวย
อืม ถึงสิมีอายุก็งาม
แม่นแล้ว
ผึ้งข้าวแคนครับผมดอกงามๆอีก อืมมีกี่เข็นงามๆอีกแล้วครับ
อีกจ้า น้องชมพู่ขาเพิ่น
โอ้
ยาวค่ะขนาด อีกจ้า
โอ้ยพุ่น
อันนี้พวกกี้เห็น
มีคิกงามอยู่เด้อเต็ม โอ้บ่งามปานใด
ตัวไหน อันไหนนี่บ่
<laughs> นี่
บ่ได้เป็นเชื้อ
บ่ได้เนาะ
จ้ะ
พุ่นครับอีกเป็นเสือโอ้บ่ได้ขึ้นมาเพิ่นเปื่อยเบิดแล้วครับ นี่ครับเพิ่นกำลังเป็นหัวกระสุน
หัวกระสุนไหว <laughs>
<laughs>
มีวาสนาอยู่บ่เฮาหัวกระสุน
นี่แหละล่ะนี่
จะ
มันระเบิดตึง
หน่อ สีอันนี้อย่างดี มันคือครูสวยแต่อะ
แค่คู่สวยโอ้แม่งกินขาเพิ่นเนาะ
อู้ยังกินขาจ้ะ คู่สวยๆเลยจ้า
อืม นี่ครับเป็นพระท่านได้เขาสีแห้งกันไหนเนาะ
นี่จ้ะ แม่กินขา
แม่กินขาอีกเลย
แซ่บแม่ขาไปแล้วเก็บไว้ถ่าย
ดอกนี้ สงสัยไอ้จ๋อคือ
โจโจบ่โจโจหรือโมตีบ่เนี่ยเนาะ
แม่ <laughs>
ดอกนี้จังไหนคือนอนถ่า
ลงทั้งแข้งอีก
โอ้แมงกินขาปวกกินขาจ้ะ
โอ้ยแม่กินขาเพิ่น
สองดอกไอ้ นึกว่าดอกเดียวตะแหลง
สองดอกอยู่ครับ
เอาสองจ้ะ
<laughs>
นึกว่า เอาดอกนั้นก่อนที่สะดอก
สองดอก
จ้ะ โอ้ดอกที่ห้าใช่ ปัดปัดปัด
สุดสวยป่ะ
ชุดสวย สวยสุดสุด
ก็สวย ก็สวยเติบแล้วล่ะนี่
<laughs>
<laughs>
สวยเติบเลยบ่
นี่
ปัดขากระงาม
เห็ดตุปุ
ตัดออกกระเหลืองอุยหุยจ้ะพี่น้อง สวยแซ่บด้วยนะคะ อีกจ้ะ
โอ้งามให้ครับ
งามคือกันเนาะขาเพิ่นเนาะ อวบๆจ้ะ อู้ดอกนี้ก็งาม ข้างล่างนี่มีแต่ดอกงามเลย
เนาะ
นี่เรา เฮาถนัดแต่จังสิละ
<laughs> เห็ดกรอ <laughs> ต้องหันหลีดน้ำอยู่บน เห็ดกอ ครับผม
เห็ดเห็ดยังว่ามันเห็ดระโงก
บ่เห็ดกรอเนาะ
เห็ดโก <laughs> เห็ดโกแดง หันรีนมาถือได้เจ้า เป็นแดงสลายดอกนี่งามมากอ่ะ
งามดีครับผม
กำลังเห็นดอกเดียว หมุนหมุน เอาเอาบ้างอีกละ
เออสุดยอดสุดยอด
ก็ไม่เพื่ออยากเขากล่องคือกันนี่ละ จ้ะ พึ่งตองบ่
พึ่งตอง
เลี้ยงขาลายจ้า
เป็นยังอีกเป็น
โอ้ย
คือขาอยู่หมุงหนึ่งดอกอยู่หมุงหนึ่ง
มาจ้อคักๆ พอได้แล้วเพิ่นเก็บแต่เมื่อวานน่ะ
เชื่อแต่ว่าเนาะ
ขาเพิ่นจนฟอง
โอ้ยเนาะ
สิได้ดอกนี่ละเพิ่นก็สินั่งค้อนนี่เลยเล่นแล้วก็สิเก็บเห็ดมาหวีเล่นทีละ
ของแท้
ของเทเทวะ เห็ดละโงกขาว
บอก <laughs>
บ่เอาตัว
ทอกันกับเพชรละโงกเหลืองนี่เนาะ
จ้ะ
ออกจากหมองเก้าอีก
ลิงที่นี่ไอ้
นั่นเห็นห้อยมือคนอยู่ไหนนั่นเนาะเห็นบ่
ลายนิ้วมือลิงวะ <laughs> เนาะ
<laughs> แม่นคนดอกนึงกิ๊ก
ได้ล่ะ
และมองกระตานโตะตังลูกกับแม่นโดด โอ้แต่ผมบ่เห็นคือ
ดอกหน่อยดิ
อืม
อืมตรวจสอบไร
ทิมหัวลายนิ้วมือ
<laughs>
<laughs> นะน้องดำ
ดอกนี่คือ เป็นตะแกรงสิ
ดำงาม
อ้วนผม อวบๆนะ
มาแม่กลายไปเสร็จแล้ว นี่นี่นี่ เห็นหมดแล้วเราโงกอ่ะ
บ่เห็นแล้ว
นี่
เห็นแต่สิใจ
โอ้
เห็นหลักกะลีลานะจ้า
<laughs> ว่าแม่กิ๊กสิเห็นบ่ล่ะคนเปิดทุกคนให้แม่กิ๊ก
อืมสิกินอย่างเดียวได้นี่น้อยๆนึงเนาะ
อืม
ได้แล้วบ่
จ้า <laughs> ตื่มกันไป ครับผม แล้วหมูแดงกิ๊กบัดนี้ เพิ่งเห็นเด้อครับบัดนี้ โอ้
ไปคู่ตัวนี้
แค่คู่ นี่ครับผม
ลิปสติกสองหลอด อืมก็มีหน่อยเถอะ
มันบ่หลาย
บ่หลายบ่อย
<laughs>
โอ้ยบ่หลายก็เลยหน่อยเนาะ
อืม
โอ้ขายเลยตรงนี้บาน
ข้างกันมาบานเนาะ นี่ครับผม
จ้ะ นะพอได้หลาย
ก็ได้ตื่มกันไป มันบาน
นี่ ทุ่มกันไปแกง
เปิดไปตองนี่คืองามแท้
อืมก็ได้ ซ้ำนี่ละไอ้
โอ้ยเนาะเมื่อวานก็พอดีครับ
แม่น
วันนี้ก็พอดี
วันนี้เต็มเชื่อเชื่อเชื่อ
นี่ครับผมเพิ่นก็เปื่อยเป็นน้ำแหน่หลายเติบอยู่ครับ ก็จะได้สะเพิ่นไปครับผม
เห็ดผึ้ง หอมจ้ะ น้องดำคือบทสวยแท้
<laughs> นี่น้องน้ำเกิดไว้ตองนี่คืองามเลย อย่างพุ้ยเลย โอ้
เมื่อกี้เขียนงามกว่านี้
บ่ ใส่นี่บ่กระตาตั้งไว้นี่บ่
นี่
ใส่ละ เออใส่ละโอ้มันทันเห็นอยู่โอ้นี่
ไม่เห็นอยู่บ่เดี๋ยว ถ้าเป็นแนวอื่นมันจิใส่พอกินหรอวะ
<laughs> อยากอยู่หรอก
จ้ะ
อืมงามครับผม
อ้าว
หันมาทางพี่ครับผมบัดนี้โอ้ยเห็ดละโงกบานนี่จ่าพี่น้องผม
บาน
นี่ไง
ก็เอาตัว
อืม
มาพอท่านตอนซูม
โอ้นะ โอ้นะไปหอดผุดเลยเลยครับ โอ้
นี่ก็ตาใส่ดอก
เปิดเอาคือเป็นสันที่แต่โอ้ถ้าเพิ่นจูเมื่อวานเนาะจะมันสิคักเนาะ
เอา
<laughs>
ได้แล้วบ่
เอาเลยจ้ะ
อือ
นี่ครับ งามแฮง
บักลายหนึ่งเนาะ
แม่น
มาถึงว่าบักลายดอก
จูมเพิ่นก็สิเป็นสันเป็นสันไปเลยจูมเพิ่น
โอ้
เป็นแถวไปเลยเนาะ
เป็นแถวตัว
โอ้
อี
เมื่อวานนี้พอดี มื้อนี้ก็พอดีคือกัน
พอดีได้หลาย
พอดีหลายพอดีบาน <laughs> น้องดำหมดที่นี่
ต้องเดิน
แต่ก่อนบ่ดำ
ดำแต่เมื่อเกิดจะอ้าย
บ่
จ้ะ ขอแต่บานพี่น้อง
พอๆกันตอนจูมเนาะ เอาบานก็เอาตามบานเลยครับผม
ตอนจูมบ่พอ
ตื่มกันไป
ถ้ามาว่านสิได้จูบนิ้วไอ้
เนาะ <laughs> บานบริมาที่เลยครับ
บานอีกละ ที่บ้านเขาก็เอาบานนี่แหละ
โอ้ ยบานอีกแล้วครับผม มาคือปอดแต่บานแท้เนาะ
เอาสิ <laughs> ถ้าเอาแต่จูมบ่ได้เด้
เนาะ
จะบ่ได้เก็บ
พอจูมเพิ่นบ่มีทาบ่ได้
นี่หน่อยเนาะ
<laughs> นี่หน่อยครับผม
โอ้ตัวนี้เกิดเป็นจุ่มกันเลยค่ะมันจุ่มก็สิ เลือดอยู่
<laughs> จูมอยู่เมื่อวาน
บานนี่ก็บ่เลือดตัวไหนดอกน้อยไปเป็นเชื้อเลย
วานนี่จูมเต็มที่แล้วนี่ แต่มื้อนี้มันบานเด้อ <laughs> อ่า
นานบาน
บานกับบานใหม่ๆงามๆครับผมหาดูน้ำกันอีกครับผม
ถ้าพอจุ่มเนาะ
มาเถื่อพอจูมเพิ่น พอแล้วบอกบัดนี้
สองดอก
เอาพอหมูสองครับดอกเพิ่นดอกจูมเพิ่น
สองแบบอายพอหัน
<laughs> ว้า นี่ครับบัดนี้ เอาหมูสองก็ยังดีครับผม หมู่สอง
หมู่สองพอได้จิบ
ไม่ชิน เติมกันไปครับผม
บ่ได้งัด บ่ได้งัดเฮ็ดปวกงัดเฮ็ดละโงกนี่ละ
เฮ็ดปวกผู้พอกันเลยครับ ขึ้นมาผู้นำหาอยู่ผู้ยังบ่ทันพออยู่ครับ
หาอย่างเองเนาะ
หายากแฮง
อืมอีกจ้ะ
ตัวนี้เป็นหมู่ใดนี่
หมู่สามหมู่สี่จักไอ้ นี่ดิมันก็สอง
โอ้ นี่ครับ
นี่สองอันนี้ก็สอง
พวกเขาไปป่าพุ่นอีก
นี่สอง เป็นสี่เอาเลยเด้
อันนี้ก่อน กำลังแท่งใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ แตกไข่
แตกไข่เปาะ
อันนี้ไว้เป็นเชื้อในป่า
อืม อ่าเก็บสะสมครับผม
สะสมเต็ม
งูขาวด้วยครับ
ดอกเดียวอีกแล้วจ้าอยู่คนเดียวโดดโดด
โอ้คือแห้งครับดอกกระบัวใหญ่ถอดออกเลยซะ
โอ้ย ถอดออกเลยป่ะ เพิ่งเขาหน่อย
เพิ่งเขา
เพิ่งเขาค่ำ
หน่อยเพิ่งเขาค่ำเนาะ
จ้ะ
ดอกใส่ได้อยู่ครับ
จ้ะแกง
เพิ่นนั่นเด้ มาแต่จังใดอีกเนี่ย
ตัวนี้ มันลิงเก็บไว้บ่ไอ้
โอ
พอเอาดอกเนาะ
้
เอาไว้เป็นเชื้อซะ
เพิ่งไข่ทางหน้านั่นดอกหนึงแม่นบ่ เอาดอกพี่ก่อนมาเอาดอกพี่ก่อน เอาไปเอาดอกนั่น นะครับผม เอ้ยดอกแบบไง
นี่จ้ะ ยังไม่เก๋นะคะ
ก็นะ เอาดอกพี่ครับผม โอ้อยู่ห่างกันหลาย ห่างกันยังดีครับใครก็บ่มี
เจอแต่เมาส์วินบ่
เออ
<laughs> ดอกนี้อายุบ่บังหันอยู่บ่จักจักหน่อย นะทองเหลือง
สุดยอดครับผมวันนี้อ๋อ ที่พาอวยยางกลับแล้วครับนี่
ขาลายจ้า อืมงามเลยตัวนี้
ผู้หอมมันจะพ่นแม่นบ่ นั่น นี่ดีนี่
ขาลายคือกันเหมือนบ่
ขาลายอยู่บ่ เพิ่งหอมนะนี่ดอกนี่
เห็นบ่ อ๋ออันนี้เพิ่งหอมอันนี้จะมัน
อ่าเพิ่งหอม ตัวนั้นขาลาย
อันนี้จะมันขาลาย ขาลายเลือดเด้อจ้ะ โอ้
แม่นเพิ่งหอมบ่
ว่ามันเพิ่งหอมจ้ะ เพิ่งขาวเพิ่งไข่อีกจ้ะ ดอกก็งามเท่าไหร่
สุดยอด
จ้ะ
ใส่ละ เมื่อเช้าย่างมาหนีอยู่เด้ครับ
มันพันในไข่หมูสาวพันในไข่เพิ่นกำลังไข่
บ่เห็น โอ้กำลังบู กำลังบูไข่
กำลังไข่ว่ามื้อเช้าเพิ่นบ่ได้ไข่มาเฮามาอยู่เพิ่นบ่ได้ไข่ กำลังไข่ ตอนเฮากลับ มันงกสีส้มเลยจ้ะนี่ สีเหลืองกำลังเป็นเหลืองๆเนาะ
นี่ครับนะ
มาจ้ะ อู้ดอกใหญ่ค่ะ อันนี้บ่แม่นเพิ่นกำลังไข่เด้มื้อเช้าเอาขึ้นมาคือบ่เห็นสั่น
ดอกโอ้ สงสัยสิบ่ได้หัวมาเบิ่ง
บ่ได้แนมมาทางนี้วะ
บ่ได้แนมมาทางนี้มื้อเช้าขึ้นทางนี้หังบ่ได้
บางหันพ่อได้เข้าใจได้อยู่ได้อายว่าเพิ่นกำลังไข่แต่ว่านี่บ่แม่นเด้อนี่เนี่ยรุ่นนี้เพิ่นบ่ไข่เลย
เนาะ รุ่นบาน
แม่นจ้ะ
ไปครับผมบัน
งูขาวจ้า บ่บ่พอจุ่มเนาะ
<laughs> พอแต่บาน ครับผม มีการเป่าพร้อม
หมดปลาหมด
หมดบ่
บ่ได้ปลาหมดดอกปลาหมด ดอกนึงจากหมู่เพิ่นคือมาอยู่ไกลกัน หมู่บัดอยู่แปน
บ่ถือกันดิ
สิแม่นบ่จัก
อ่ะตัวนี้ใส่ดอกบานด้วยครับผม
บานอีกแล้วจ้า
<laughs> มื้อเช้าก็ยังย่างขึ้นมานี่อยู่มื้อเช้า
สีเหลือง บ่ได้แนมบ่จักแนมกายบ่จัก
อืม พูดอีกกี่คน แม่นบ่ทางไหน โหมัน
แม่นตัวเห็นอยู่ โอ้
มื้อเช้าก็ขึ้นมาทางนี้เด้อครับผมแต่หังบ่ได้สังเกตเพิ่นว่า เพิ่นอยู่ในแห้งครับผม
แม่นจะหันน่ะแม่นหมองเคยเก็บ
อุ้ย
หลายดอกนึงอ่ะ
บาดนี้ครับผมเบิ่งแน่
สีแดงถ้าแม่นเมื่อวานนี่
หมู่หนึ่งบักใหญ่เด้ครับ
เป็นสิบเนาะ
แม่นเปิดไปจองดูละกี้
โอ้สิบกันเด้อ
พูดอ่ะ โอ้ยหลายเด้ครับ เบิ่งแน่ครับ อือหือ พี่น้องผม เอาเก็บเลยเด้อบัดนี้ เมื่อวานนี่คือสิเป็นแดงๆอยู่เนาะจูมเพิ่นเนาะ
เป็นดอกไม้ แม่นติ
เพิ่นบ่จูมมื้อเช้านี่บ่
บ่ซะบ่แม่นดอกจนมื้อเช้า
เนาะ
ขนาดบ้านมื้อเช้ายังบ่เห็นเจ้า
นี่ครับ
เป็นระโงกแดงนะคะ
อืม เมื่อวานสิจูมหลายอยู่เห็นดอกบานหลายครับ มื้อนี้แต่ว่าหังบ่ได้ขึ้นมาครับ ถ้าหาเห็ด
หาเห็ดปวก
ปวกอยู่ป่าล่าง
บ่ได้นำเขาพ่อดอก
<laughs> บ่ได้เขาพ่อดอกครับผมพูดพูด
โอ้ได้ดอกหนึ่งอยู่เด้อเมื่อวาน
พูดจะโกเลยครับบาน
พ้นโจโกะแล้วเห็ดบาน
บานกับบานไงงามๆครับผมพูดนะ
จ้ะไป
เฮ้ย
โอ้ สิได้ดอกนึงเนาะไอ้เนาะ
นี่นี่ครับบัน
มันบ่ได้ดอก
มันเป็นอะไรเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยสองตัวละอันนั้นดิ
สองเด้
เมื่อกี้เขียนดอกเดียวที่ที่แหลง
เอาเห็นดอกเดียวป่ะ
แม่น กระตาหน่อยนั้นก็ไปไกลแท้
เชิญฝากไว้ตาหน่อยนะก่อนเอามาใส่ตาหน่อยนั้นอยู่ไกลโปงไปไกลโผด นี่ครับผมละโงกขาว
จ้ะ
เพิ่นก็ออกอยู่ด้วยครับนี่ นี่เพิ่นเปื่อย
ว่าเป็นเป็นเชื้อได้นี่นะ
แม่นครับผม พาอวยกลับแล้วครับที่นี่ครับผม ลงมาแถวพระลานปลาห้างทางขึ้นครับผม บรรยากาศครับผมบรรยากาศพระลานหินปลาห้างครับผม
หาเห็ดอยู่เนาะ
อ่าครับผมมาเบิ่งผลงานเลยครับผมพากลับบ้านครับผม
โอ้ยมันขี้หนักหลายแฮะ
มีขี้นางตามมาขนาดเนาะ ย่างลงมาหอดทางลงครับผมก็สิมาสรุปผลงานกันเลยครับ แม่งขี้นางนี่ หลายแท้ๆครับผม ขนาดพัฒนาแรงนะครับเนี่ย
นี่ผลงานขึ้นภูขึ้นเขาเฮามาเนี่ยจ้ะพี่น้อง มันเป็นเห็ดละโงกเนาะ
แม่นครับผม
ละโงกก็มีทั้งตูมทั้งบานจ้าไข่กันได้บ่หลายเนาะ
นี่ครับผม
กับอันกระตานี่เป็นเห็ดผึ้งสีชมพูเห็ดละโงกแดงเหลืองขาวเนาะ
ครับผม
ผึ้งดำก็มีผึ้งขาลายก็มีจ้า ผึ้งแดงขาลายได้ บ่กี่ดอกเลยจ้ะให้หน่อยๆเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวกบ่เจอกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าดวงผสมพงคัก <laughs> หลังผู้ตามหลังผู้แล้วก็แล้วบ่เห็นเนาะบ่มีจ้ะเห็ดปวกหลังผู้บ่มีเลยเด้อจ้ะเห็ดกอแดงมื้อนี้ก็ได้ดอกเดียวเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
กระตานี่หลักๆจะหลายแต่ดอกเห็ดบานเด้อจ้ะแต่ว่ามีเห็ดผึ้งดำอยู่ข้างล่างนำอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าละโงกบานนั่นได้หลายจ้ะพี่น้อง หลายหมู่อยู่จ้ะมีแต่ดอกบานจ้ะกระตานี่
ครับผม
ตานี่ก็จ้ามื้อนี้ก็มานสองกระตาจ้ะ
ต้นคัดสรรเนี่ยครับผมตาหนึ่งนะตาจูมนะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
บ่มีดอกบานด้วยครับผม
มีมีมีบ่หลายอ่ะมีเห็ดละโงกขาวเด้เมื่อเมื่อเสาร์นี่สองดอกบ่ สองสามดอกละโงกขาวนะเมื่อกี้ก็ใส่อยู่
แม่นบ่เหรอ
จ้า
อ่ามีสองดอกครับผม
จ้าสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้นะจ้าเป็นคลิปของวันที่สิบเนาะค่ะ สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า เมื่อกี้ก็พอกี้ก็ขอฝากไว้อีกคลิปนึงนะจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ล่ะจ้ะเอาไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ มสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
กินหาคน
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เป็นกำลังแรงใจให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กมาตลอดเลยครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะลุ้นนำแม่กิ๊กอีกมื้ออื่นสิพ้อบ่เฮ็ดปวกไงเนาะ
แม่นครับผม
บ่ทันยอมแพ้เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ยอมแล้วจ้ะจ้ามื้อนี้มื้อมื้อหน้าว่าใหม่เนาะ
แม่นครับผม